นะครับที่จังหวัดตรังเหมือนกันนะครับเทศกาลกินเจที่จังหวัดตรังเนี่ยผักสดมีการปรับขึ้นราคา
จ้ะ
สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ส่วนหนึ่งมาจากปัจจัยจากฝนตกและค่าขนส่งที่เพิ่มขึ้นครับ ราคาผักในตลาดสดเทศบาลนครตรังช่วงเทศกาลถือศีลกินเจนะครับขณะนี้มีการปรับราคาเพิ่มขึ้น เฉลี่ยอยู่ที่ สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แม่ค้าในตลาดสดบอกว่าส่วนหนึ่งมาจากปัจจัยสถานการณ์ฝนตกในพื้นที่ภาคกลางและภาคใต้รวมทั้งปัจจัยค่าขนส่งที่เพิ่มขึ้นทำให้ยอดขายเนี่ยลดน้อยลงด้วยนะครับ สำหรับผักคะน้านะครับปรับขึ้นจากเดิมกิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท เป็น หกสิบ บาท ผักกวางตุ้งครับเดิมกิโลกรัมละ สามสิบถึงสามสิบห้า บาท เป็น สี่สิบถึงสี่สิบห้า บาท พริกสวนครับเดิมกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เป็น สามร้อย บาท ผักกาดหอมเดิมกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท เป็น หนึ่งร้อย บาท มะระครับเดิมกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท เป็น หกสิบ บาท และต้นหอมเดิมกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท นอกจากนี้ครับยังพบว่าผักอีกหลายชนิดปรับราคาเพิ่มสูงขึ้นอีกหลายชนิดเลยนะครับ
นางสุธาพรวันจันทร์นะคะแม่ค้าในตลาดสดกล่าวว่าการปรับราคาสินค้าที่เพิ่มขึ้นทำให้ทางร้านต้องลดปริมาณการสั่งผักจากพ่อค้าคนกลางเพื่อลดความเสียหายจากผักเน่าเสียเนื่องจากประชาชนลดปริมาณการซื้อและทำให้ทางร้านมียอดขายลดลงอีกทั้งยังพบว่าประชาชนส่วนหนึ่งที่ทานเจหันไปผูกปิ่นโตกับทางศาลเจ้าที่เปิดโรงทานเจมากขึ้นด้วยสำหรับบรรยากาศเทศกาลถือศีลกินเจของจังหวัดตรังในปีนี้มีความคึกคักประชาชนและนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเดินทางมาร่วมแสวงบุญและสักการะองค์พระศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอพรและชมการแสดงอภินิหารม้าทรงของศาลเจ้าต่างๆอย่างต่อเนื่องและถือโอกาสนี้เที่ยวชมความสวยงามของแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดตรังอีกด้วยค่ะ